มาค่ะพ่อจ๋าแม่จ๋าคุณผู้ฟังขาเข้าสู่ช่วงสามปีเรื่องเว้ากับข้าวเม่าเขียวค่ะมื้อนี้ข้าวเม่าเขียวจะพาไปกับสำนวนสุภาษิตไทยความหมายที่ไปที่มาคือเก่าเหมือนเดิมค่ะมื้อนี้ข้าวเขียวจะพาไปรู้จักกับคำว่าสำนวนพ่อไปวัดไปวาสำนวนไปวัดไปวาค่ะเฮาเว้ากันดูอยู่เด้รวมถึงข้าวเขียวเองก็เคยเว้ากับหมู่อยู่สำนวนนี้นะคะเป็นไดแต่งตัวเฮาเป็นจังไดโอ้พ่อไปวัดไปวาได้อยู่เฮาก็สิมักเว้าจังซี่เป็นได้นะคะได้ผัวใหม่มาเป็นได้เป็นได้เห็นผัวเฮาแล้วอู้ก็พ่อไปวัดไปวาได้อยู่นี่เฮาก็มักสิเว้ากันแบบนี้เนาะสำนวนนี้หมายความว่าอะไรค่ะและที่ไปที่มาเป็นจังใดค่ะสำนวนไปวัดไปวาค่ะความหมายของสำนวนนี้ก็หมายความว่ามีรูปร่างหน้าตาดีพอที่จะเอาไปอวดคนอื่นหรือเอาไปอวดใครต่อใครได้อันนี้คำว่าไปวัดไปวาความหมายค่ะส่วนที่ไปที่มาของสำนวนนี้ค่ะสำนวนไปวัดไปวาก็มาจากเนื่องจากว่าในสมัยก่อนคนที่จะไปทำบุญอยู่วัดอยู่วาในวันพระนะคะหรือว่าในงานพิธีต่างๆคนที่ไปงานก็จะต้องแต่งตัวให้มันดูดีเพื่อที่จะไปอวดผู้อื่นไปอวดกันน่ะนะบ้านใดมีเครื่องประดับที่ซื้อมาใหม่ก็จะใส่ไปอวดไปโชว์ในงานวัดแล้วก็คนหนุ่มสาวนะคะก็จะพาผู้บ่าวพาผู้สาวเจ้าของนี่ไปอวดไปเปรียบเทียบนะคะกับแฟนของคนอื่นว่าผู้ใดสิหล่อนะคะผู้ใดสิสวยกว่ากันเพราะว่าสมัยแต่กี้มันก็บ่ทันละมีผับบ่ทันละมีเธคบ่มีบาร์บ่มีภัตตาคารบ่มีรีสอร์ทงานสังสรรค์หรือว่างานประเพณีส่วนใหญ่เวลาจะจัดเลยไปจัดกันที่วัดซะส่วนใหญ่พอเวลาสิไปแต่งตัวอ้างกันอวดกันก็ต้องรองานวัดสมัยแต่กี้นะคะวัยรุ่นหรือว่าเด็กน้อยผู้แสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วจะทาช่วงนะคะงานบุญบ่ว่าบุญเดือนสี่บุญเดือนสิบเอ็ดบุญพระเวทต่างๆจะรอมากเพราะว่าอีหยังสิได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่นะคะ สิได้แต่งตัวสิได้นะคะเอาเครื่องประดับที่เก็บไว้เป็นปีๆนั่นล่ะมาแต่งใส่แห่แก่นร้อนนะคะแห่บุญพระเวทในช่วงบุญนี่ล่ะค่ะมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าไปวัดไปวาเพราะฉะนั้นค่ะสำนวนนี้ก็เลยมีความหมายออกไปทางหมายถึงมีรูปร่างหน้าตาที่ดีนะคะพอที่จะเอาไปอวดคนอื่นได้ด้วยเหตุนี้ล่ะค่ะนะคะเวลาสิไปวัดไปวาก็ต้องดูหน้าตาดีแต่งตัวดีพอที่จะไปอวดคนอยู่วัดได้โดยเฉพาะกันผู้ใดมีผู้บ่าวหรือว่าผู้สาวมาบ้านใหม่ๆจังซี่ก็ต้องแต่งตัวดีๆคันถามว่าหล่อบ่ก็ต้องไปวัดไปวาได้เด้เพราะว่าส่วนมากสมัยโบราณคะเจ้ากะลงแต่วัดแต่ว่าแต่ว่าสมัยซุมื้อนี่คันมาเปลี่ยนใหม่เนาะเป็นจังไดล่ะโอ้นะครับก็รออยู่เป็นแต่ไปผับไปเทคได้อยู่จังซี่นะ <laughs> คันสมัยตะกี้มีผับมีเทคสำนวนนี้อาจจะบ่แม่นไปวัดไปวาก็ได้เด้อาจจะเป็นนะคะไปเทคไปผับจังซี่ก็ได้อ่ะก็บอกเกี่ยวค่ะสมปีเรื่องเว้ากับนะคะสำนวนไปวัดไปวาค่ะ มาค่ะเข้าสู่ช่วงสัมมาปิเรื่องเว้ากับข้าวเม่าเขียวค่ะความหมายที่ไปที่มาของสำนวนไทยคือเก่าเหมือนเดิมสัมมาปิว่ากันไปค่ะมื้อนี้ข้าวเม่าเขียวนำสาระดีๆมาปากกันกับสำนวนที่ว่าดีแตก คำว่าดีแตกค่ะหลายพอกหลายคนก็เคยได้ยินกันแล้วล่ะแล้วความหมายที่ไปที่มาล่ะเป็นจังใดบาดที่นี่สำนวนนี้ค่ะดีแตกก็หมายความว่านะคะบุคคลที่เคยกระทำความดีเฮ็ดดีมาตลอดนะคะแต่ว่าอยู่บ่ยามามือหนึ่ง พฤติกรรมก็เปลี่ยนไปประพฤติตนในทางผิดศีลธรรมนะคะผิดจารีตเฮ็ดตัวบ่ดีขึ้นมาคือเก่าเหมือนเดิมนะคะที่เคยเฮ็ดไว้ก็เฮ็ดให้เจ้าของนี่เสียชื่อเสียงที่เคยมีมานะคะอันนี้ก็คือคำว่าดีแตกนะคะบอกง่ายๆก็คือเคยเฮ็ดดีพอบาดที่นี่มาเฮ็ดชั่วเที่ยเดียวเขาก็ว่าเจ้าบ่ดีละเด้บัดที่นี้ <laughs> ซึ่งที่ไปที่มาของสำนวนนี้ค่ะสำนวนดีแตกมีที่มาก็มาจากปลาซึ่งปลานะคะจะมีอวัยวะที่เอิ้นว่าดีนะคะดีปลามันอยู่ข้างใดล่ะคือกับบอกเกี่ยวกับบ่เคยหูจักเทียหูแต่ว่าของเกียวนี่เป็นคนมีดีนะคะดีของบอกเขียวนี่บ่ได้อยู่ข้างตับนะคะของบอกเขียวมีดีไปเบิดเลยนะคะเอาอีหลีนะคะซึ่งสำนวนนี้ค่ะก็มาจากปลานะคะซึ่งจะมีอวัยวะที่เรียกว่าดีอยู่ในท้องของมันดีปลานะคะมันจะมีรสชาติขมล่ะเนาะเวลาเฮาสิเฮ็ดปลาครัวปลาจะต้องใส่ความระมัดระวังให้ดีอย่าให้ดีของปลานั้นมันแตกเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้เนื้อปลานั้นมีรสขมบ่แซ่บนะคะหรือว่าบางเที่ยปลานั่นก็อาจจะเสียรสชาติไปเลยแต่ก็แล้วแต่ผู้มักล่ะว่าแต่อันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบแล้วก็ที่ไปที่มาซื่อๆว่าสำนวนนี้ก็มาจาก ปลานะคะซึ่งสมัยโบราณคือว่านั่นล่ะอาหารการกินส่วนใหญ่ก็สิเป็นปลาเนื้อหมูเนื้องัวก็ยังบ่ทันละมีหลายปานใดนะคะสำนวนนี้ก็เลยอาจจะมาจากการคั่วปลาหรือว่าเฮ็ดปลาต่างๆเวลาสิคั่วสิเฮ็ดอีหยังก็ต้องระมัดระวังอย่าให้ดีปลามันแตกถือปลาโอ้ดีปลาน้อยๆน่ะขมคักอีหลีเด้หือนะคะดีปลาทำเป็นหิบัดดีงัวว่าซั่นขมอำลำเติมอีกเติมอีกนะคะจวดๆเว้นแล้ว <laughs> แต่ว่าดีปลาขมอีหลีค่ะคันต้มขมพอใส่หน่อยๆนี่ก็แซ่บอยู่คันใส่หลายนี่โอ้โห ติดปากกินอีหยังก็บ่แซ่บอีหลีจากประสบการณ์นะคะที่เคยเฮ็ดมาดอกว่าลาบเหนียวนะคะ <laughs> อากระเป๋าเขียวนี่แหละค่ะกับคำว่าดีแตกสำนวนดีๆที่ไปที่มาสมปิเรื่องเว้าค่ะ มาค่ะกับช่วงสมปิเรื่องเว้ากับข้าวเม่าเขียวค่ะสำหรับเบรกนี้กะที่มาความหมายสำนวนสุภาษิตไทยคือเก่าเหมือนเดิมค่ะมื้อนี้ข้าวเม่าเขียวจะพาไปรู้จักกับความหมายของสำนวนที่ว่า ขี้ไม่ให้หมากินอ่ะอันนี้ก็ขออนุญาตเว้าขี้เลยล่ะเนาะนะคะคันสิมานะคะอุจจาระไม่ให้หมากินเดี๋ยวผู้ลางคนก็สิเนาะก็สิงงโพดคันสุภาพก็สุภาพโพดเพราะว่าคำนี้มันก็มีอีหลีเขาเกี่ยวกับขออนุญาตเว้าตรงๆเลยก็แล้วกันขี้ไม่ให้หมากินค่ะซึ่งสำนวนนี้ก็หมายความว่าหวงสิ่งของมากแม้จะเป็นของที่บ่มีประโยชน์แล้วก็ตามนะคะขี้เหนียวตระหนี่เหนียวแน่นเนี่ยนะคะนี่คือความหมายของขี้บ่ให้หมากินโพดโพนะคะส่วนที่ไปที่มาของสำนวนนี้ค่ะก็เป็นสำนวนที่มาจากการเปรียบเปรยแม้กระทั่งอุจจาระหรือว่าขี้ที่ถ่ายออกมาแล้วนะคะมันก็บ่มีประโยชน์ประโยชน์อิหยังกับเจ้าของแล้วก็ยังขี้ถี่ไว้นะคะแม้กระทั่งหมามันสิมากินก็บ่ให้มันกินอีกเสไล่มันพร้อมซึ่งก็ถือว่าขี้ถี่ก็ขี้ถี่โพดขี้ถี่โพขี้เจ้าของขี้ออกมาแล้วมันบ่มีประโยชน์ก็ยังขี้ถี่บ่ให้ฮอดหมากินนี่ล่ะเขาจึงเอิ้นว่าขี้นะคะบ่ให้หมากินมีแต่ขี้ละมื้อนี้ <laughs> แล้วก็อุปมาอุปไมยเนาะนะคะในสมัยโบราณนะคะก็จะมีการปลูกบ้านที่มีใต้ถุนโล่งๆเทิงบ้านก็จะมีร่องสำหรับให้เด็กน้อยนี่ครับถ่ายอุจจาระลงมาเพราะว่านะคะอีพ่ออีแม่เวลาเรานอนเราก็บ่อยากพาลงตารางเฮียนก็สิเฮ็ดร่องเฮียนหรือว่าผู้ใดเคยได้ยินบ่คำว่าขาลมปองกันนี่ล่ะสิมีปองน้อยๆเทิงเฮียนให้เด็กน้อยได้ขี้นะคะเมื่ออุจจาระตกลงมาข้างล่างนะคะสุนัขมันก็จะคอยอยู่ใต้ถุนก็จะได้กินนะคะขี้เป็นปกติอันนี้คือเฮียนซ่านสมัยโบราณส่วนนะคะชาวจีนซึ่งอพยพมาอยู่ในเมืองไทยก็ถือว่าเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ก็จะเก็บไว้นะคะเพื่อที่จะนำเอามาใส่บ่ว่าจะเป็นแม้กระทั่งอุจจาระปัสสาวะก็เหมือนกันเขาก็จะเก็บไว้นะคะเพื่อเฮ็ดปุ๋ยหมักใส่ผักจึงถ่ายไว้ในถังหรือว่าในไหแล้วก็นำมาหมักนะคะเฮ็ดเป็นปุ๋ยสำหรับหดผักเอิ้นได้ว่านี่ล่ะค่ะขี้หมากะบ่ได้กินนะคะหรือว่าขี้บ่ให้หมากินนั่นเองเนาะการประหยัดก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะอันนี้ก็บ่ว่ากันแต่ว่าอันนี้ก็คือความหมายพร้อมกับที่ไปที่มานะคะกับสำนวนนี้เขาเขียวนำมาฝากค่ะขี้บ่ให้หมากินโอ้ยนะคะเขาบอกเขียวขอไปหากินน้ำก่อนนะคะ <laughs> สวัสดีเรื่องเว้าค่ะ